สวัสดีนักเรียนนะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่คาบเรียนออนไลน์นะครับในวิชาประวัติศาสตร์นะครับโดยเนื้อหานะครับเรายังคงอยู่ในหน่วยที่2นะครับเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยานะครับโดยเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ครับก็คือเรื่องของพัฒนาการด้านสังคมนะครับในสมัยอยุธยานะครับโดยวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าประชาชนในสมัยอาณาจักรอยุธยาเนี่ยเขามีการแบ่งชนชั้นกันอย่างไร โดยสิ่งที่เป็นตัวแบ่งชนชั้นในสังคมนะครับเราเรียกว่าศักดินาครับ ซึ่งศักดินาเนี่ยมันก็คือเครื่องกำหนดครับสิทธิและหน้าที่ของบุคคลในสังคมครับว่าใครมีสิทธิ์อะไรบ้างและบุคคลคนนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างในสังคมครับโดยระบบศักดินานะครับเริ่มใช้นะครับในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะครับซึ่งพระมหากษัตริย์องค์นี้เป็นกษัตริย์องค์ที่8นะครับของอาณาจักรอยุธยานะครับ ในส่วนของชนชั้นในระบบศักดินานะครับชนชั้นในระบบศักดินาเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด6ชนชั้นนะครับโดยหนึ่งในนั้นนะครับจะมีชนชั้นพิเศษอยู่นะครับทีนี้คุณครูขออนุญาตนะครับไล่ตั้งแต่คนที่อยู่ชนชั้นสูงที่สุดนะครับจนไปถึงคนที่อยู่ในชนชั้นที่ด้อยที่สุดนะครับ เริ่มจากคนแรกครับคือพระมหากษัตริย์ครับพระมหากษัตริย์เนี่ยจะถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีศักดินานะครับเพราะว่าท่านเนี่ยทรงเป็นเจ้าของศักดินาทั้งปวงนะครับรองลงมาครับก็คือเจ้านายหรือขุนนางนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีเชื้อสายนะครับเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นหลานนะครับหรือเป็นเครือญาติอะไรต่างๆเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์โดยตรงนะครับซึ่ง กลุ่มคนเหล่านี้ครับก็จะมีศักดินาอยู่ที่ 15,000 จนไปถึง 100,000 ศักดินานะครับรองลงมาครับก็คือขุนนางครับขุนนางเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนข้าราชการในปัจจุบันนั่นเองซึ่งขุนนางเนี่ยก็จะมีศักดินาครับอยู่ที่400จนไปถึง 10,000 ศักดินานะครับต่อมาครับชนชั้นพิเศษนะครับก็คือพระสงฆ์ครับซึ่งพระสงฆ์เนี่ยจัดเป็นชนชั้นพิเศษก็เพราะว่าเป็นชนชั้นที่ทุกคนจะต้องกราบไหว้ครับไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือเป็นไพร่หรือเป็นทาสทุกคนจะต้องกราบไหว้นะครับบุคคลในชนชั้นนี้นะครับทีนี้ครับชนชั้นพิเศษนี้ก็จะมีศักดินาครับอยู่ที่200จนถึง 2,500 นะครับ ต่อมาครับไพร่ครับไพร่เนี่ย ถือว่าเป็นบุคคลที่เยอะที่สุดนะครับในสมัยอยุธยานะครับโดยไพร่เนี่ยก็จะมีศักดินาอยู่ที่10จนถึง25ศักดินานะครับและต่อไปครับชนชั้นที่ด้อยที่สุดนะครับในสมัยอยุธยาก็คือทาสนั่นเองซึ่งทาสก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5ศักดินาครับ ทีนี้เรามาขยายความในส่วนของไพร่นะครับซึ่งไพร่เนี่ยก็เป็นกลุ่มบุคคลนะครับที่เยอะที่สุดนะครับในสมัยสังคมของอาณาจักรอยุธยานะครับโดยไพร่เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทครับประเภทที่1ครับไพร่หลวงครับไพร่หลวงเนี่ยคือไพร่ของพระมหากษัตริย์นะครับที่ทำงานให้กับพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยครับโดยมีลักษณะการเกณฑ์แรงงานเฉลี่ยนะครับ6เดือนต่อปีนะครับซึ่งเรียกว่าเข้าเดือนออกเดือนนะครับก็คือเมื่อเข้าไปทำงานในเดือนแรกนะครับเดือนถัดไป ก็จะอยู่บ้านพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับและในเดือนถัดไปเมื่อมาถึงก็จะต้องเข้าไปทำงานให้กับพระมหากษัตริย์นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสลับกันไปนะครับผมต่อมาครับไพร่สมครับไพร่สมเนี่ยคือไพร่ของพระมหากษัตริย์ครับที่พระราชทานให้กับเจ้านายเชื้อพระวงศ์และก็ขุนนางต่างๆนะครับที่มีตำแหน่งนะครับทางข้าราชการนะครับ และสุดท้ายครับไพร่ส่วยครับไพร่ส่วยเนี่ยก็คือไพร่ที่ส่งเงินหรือส่งสิ่งของมาครับแทนการใช้แรงงานนั่นเองทีนี้นะครับไพร่นะครับ จะต้องมีสังกัดมูลนายครับเพราะหากไม่มีสังกัดมูลนายเนี่ยก็เปรียบเสมือนไพร่คนนั้นเนี่ยไม่มีบุคคลหรือใครคนไหนมาคอยปกป้องดูแลนะครับ ทีนี้นะครับเรามาขยายความในส่วนของทาสนะครับซึ่งทาสเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนนะครับที่ด้อยที่สุดนะครับของสังคมในสมัยอยุธยานะครับโดยทาสนะครับถูกแบ่งออกเป็น7ประเภทนะครับประเภทที่1ครับคือทาสสินไถ่นะครับซึ่งทาสสินไถ่เนี่ยก็ คือการขายตัวเป็นทาสนะครับตัวอย่างเช่นพ่อแม่นะครับขายบุตรนะครับสามีขายภรรยาหรือเกิดจากที่บุคคลคนนั้นขายตัวเองนะครับเพื่อไปเป็นทาสนะครับ2ครับทาสในเรือนเบี้ยครับทาสในเรือนเบี้ยก็คือเด็กที่เกิดขึ้นระหว่างที่แม่เนี่ยเป็นทาสของนายทาสนะครับซึ่งทาสชนิดนี้นะครับไม่สามารถไถ่ถอนตัวเองได้นะครับก็คือเกิดมาก็จะเป็นทาสไปตลอดชีวิตนะครับ3ครับทาสที่ได้รับมาด้วยมรดกครับก็คือเกิดจากการที่นายทาสคนเดิมเนี่ยเสียชีวิตลงครับแล้วก็ได้มอบมรดกเนี่ยให้กับนายทาสคนต่อไปนะครับ4ครับทาสท่านให้ครับทาสท่านให้ก็เกิดจากการที่ได้รับมาจากผู้อื่นอีกทีหนึ่งนะครับ5ครับทาสที่ช่วยไว้จากโทษทัณฑ์นะครับก็คือ ในกรณีที่บุคคลนั้นกระทำความผิดแล้วก็ถูกลงโทษนะครับเป็นเงินค่าปรับนะครับแต่ว่าบุคคลนั้นอาจจะไม่มีความสามารถในการชำระค่าปรับนะครับก็จะต้องมีคนที่มาคอยช่วยเหลือนะครับโดยแลกกับการที่ให้คนคนนั้นเนี่ย ไปเป็นทาสของตนเองนะครับ6ครับทาสที่ช่วยไว้ให้พ้นจากความอดอยากครับเกิดจากสภาวะที่ไพร่เนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ในให้ประกอบอาชีพได้นะครับทีเนี้ยไพร่คนนั้นอาจจะต้องขายตนเองนะครับเพื่อไปเป็นทาสนะครับเพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือจากนายทาสอีกทีหนึ่งนะครับและสุดท้ายครับทาสเชลยครับทาสเชลยเนี่ยเกิดจากภายหลังจากการชนะสงครามขึ้นมาครับทีนี้ผู้ชนะก็จะกวาดต้อนคนนะครับคนที่แพ้สงครามนะครับมาที่เมืองของตนเองนะครับแล้วก็ให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นทาสรับใช้นั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการพ้นสภาพจากความเป็นทาสนะครับซึ่งการพ้นสภาพจากความเป็นทาสเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมดหลายวิธีนะครับวิธีที่1ครับก็คือการหาเงินนะครับมาไถ่ถอนนั่นเอง2ครับการบวชเป็นพระสงฆ์นะครับซึ่งการจะบวชเป็นพระสงฆ์ได้นะครับจะต้องได้รับคำอนุญาตหรือความยินยอมจากนายทาสก่อนนะครับหากนายทาสให้ อนุญาตนะครับหรือมีความยินยอมนะครับก็สามารถบวชเป็นพระสงฆ์ได้และเมื่อบวชเป็นพระสงฆ์ปุ๊บก็จะถือว่าหลุดพ้นจากสภาพความเป็นทาสทันทีนะครับ3ครับไปสงครามและถูกจับเป็นเชลยและหลังจากนั้นเนี่ยสามารถหลบหนีมาได้ก็จะถือว่าหลุดพ้นเช่นกันครับ4ครับแต่งงานกับนายทาสหรือลูกหลานของนายทาสนะครับ5ครับไปแจ้งทางการว่านายทาสเนี่ยเป็นกบฏแล้วถ้าเกิดสมมุติสืบสวนออกมานะครับพบว่าเป็นความจริงนะครับ ทาสก็จะถือว่าหลุดพ้นจากความเป็นทาสทันทีนะครับ สรุปชนชั้นนะครับในระบบศักดินานะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ชนชั้นนะครับโดยถ้าแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือชนชั้นผู้ปกครองกับชนชั้นผู้อยู่ใต้ปกครองนะครับโดยชนชั้นผู้ปกครองนะครับก็จะประกอบไปด้วย1ครับพระมหากษัตริย์ครับ2ครับเจ้านายหรือเชื้อพระวงศ์3ขุนนางครับแล้วก็ชนชั้นพิเศษนะครับก็คือพระสงฆ์นะครับทีนี้ครับชนชั้นที่เป็นผู้ใต้ปกครองนะครับก็จะประกอบไปด้วยไพร่และก็ทาสนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหานะครับในวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็หวังว่านักเรียนนะครับจะได้รับความรู้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับไปต่อยอดกันในอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนในคาบนี้นะครับสวัสดีครับ